แม่งดูดิ บางกูเฉยเลย
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่อยู่ผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นคลิปตัดซอยมานะครับจากที่เรา live stream สดไปนะครับวันนี้จะมาพาไปทำภารกิจลูกแก้วที่ห้านะครับที่ครูฟิสิกส์นะครับ ภารกิจนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรานะครับจะต้องทำการนะครับเดินไปหาครูฟิสิกส์นะครับของแต่ละโรงเรียนตัวเองนะสมมุติว่าคุณเล่นโรงเรียน เอ็ม พี ก็ไปหาครูฟิสิกส์ เอ็ม พี เล่น เอส จี ก็ไปหาครูฟิสิกส์ เอส จี หรือว่าเล่นฟินิกส์ก็ไปหาครูฟิสิกส์ S ครูฟิสิกส์ของฟินิกส์เออพูดแล้วกูเนี่ย อันนี้ครับผู้ชมครับให้เรานะครับทำการกดคุยกับครูฝ่ายฟิสิกส์ ทุยถูกแล้วครูฟิสิกส์ของ เอ็ม พี นะให้ทำการกดรับภารกิจไปครับนี่ลูกที่ห้าภารกิจนะครับผู้ชมครับเขาจะให้เรานะครับไปตีเจ้า monster นะครับประมาณสิบห้าตัวนะครับชื่อมันชื่อบาบ้านะอันนี้กรณีอยู่ในโรงเรียน เอ็ม พี นะครับ ให้เราวิ่งไปครับคุณผู้ชมครับมันจะอยู่บริเวณนี้นี่ครับข้างบนตรงนี้ครับ อ่าอยู่บริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ทำการตีไปครับทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับตอนนี้เรา ตีช้านะเพราะไม่มี skill ตีนะครับ ก็ทำการตีไปเรื่อยครับให้ครบสิบห้าตัว อ่าก็ให้เราทำการตีไปเรื่อยนะครับจนครบสิบห้าตัวนะครับแล้วก็ไล่ตีไปเรื่อยครับ อ่าพอตีเสร็จนะครับผู้ชมครับให้เราไปกลับไปหาครูฟิสิกส์นะครับที่เรารับ skill มาเอ้ยที่เรารับ quest มาคุณผู้ชมครับไปวิ่งไป นี่ครับชื่อ quest นะครับการทดสอบของครูฟิสิกส์นะครับก็กดส่งไปครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้ลูกแก้วลูกที่ห้ามานะครับคุณผู้ชมครับ เราเอาเอาลูกแก้วนะครับไปทำการแลกที่ศูนย์การศึกษานะครับของ สายอาชีพตัวเองนะคุณผู้ชมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ